โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ จำนวนเงินงบประมาณ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเกษตรกรได้มีพื้นที่เก็บกักน้ำเพื่อไว้ใช้ประโยชน์ในการเกษตรอย่างเพียงพอ มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก บูรณาการร่วมกับหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก ซึ่งมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบ ราย จ้างงานจำนวน สิบเก้า ราย ดำเนินการขุดสระกักเก็บน้ำแล้วจำนวน ยี่สิบหก บ่อ อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน สิบสี่ บ่อ และได้มีการส่งเสริมสนับสนุนวัสดุปรับปรุงบำรุงดินไดโลไมต์และหญ้าแฝก สนับสนุนพันไม้ยืนต้นจำนวน หก ชนิด ประกอบด้วย พยุง ยางนา ประดู่ ขี้เหล็ก สะเดา และมะฮอกกานี ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของสระน้ำที่ขุดเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำเพื่อสนับสนุนปัจจัยการผลิต ทั้งนี้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการบางราย ดำเนินการปลูกผักสวนครัวและไม้ผลไม้ยืนต้นในแปลงของตนเอง เพื่อเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน
พี่มองว่านอกจากเป็นทางเลือกแล้วก็ยังเป็นทางรอดอะค่ะ เพราะว่าโควิดที่มันระบาดเนี่ยนั่นคือการสัมผัสหรือการพบกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ออกไป เราก็ยังมีกินอยู่ในนี้ค่ะ โดยที่เรามีผักกินเอง เราออกไปก็เต็มที่ก็แค่ไปทำธุระนิดๆหน่อยๆหรือไปซื้อพวกหมูเหมือปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาทาน เมื่อเราได้เข้าร่วมโครงการเราก็อยากทำตรงนี้เอ่อให้ปลูกต้นไม้ได้ ให้ปลูกได้เป็นป่า แล้วก็ทำแหล่งน้ำให้ดี แล้วจากน้ำเปรี้ยวดินเปรี้ยว น้ำเค็ม ถ้าเราทำได้ แล้วตรงนี้เราเขียวชอุ่มได้ มันจะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่สามารถต่อยอดให้กับชุมชนที่นี่เขาเข้ามาดูงานว่า เราทำยังไง